สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงดาวจากกิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะถ้าท่านใดอยากฟังคำทำนายเลยสามารถกด skip ข้ามไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่างหรือใต้ description จะมี time stamp ที่สามารถคลิกได้เลยนะคะแต่กิ่งฟ้ามีความจำเป็นจะต้องเกริ่นก่อนอย่างเช่นเดิมก่อนที่จะเริ่มคลิปนะคะก็คลิปวันนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนนะคะสำหรับสิบสองราศีนะคะกิ่งฟ้าก็จะแบ่งแยกแต่ละราศีให้อย่างเช่นเดิมเลยนะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะคะก็เป็น general reading ทำนายโดยภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติแต่ดูตรงนี้เป็น guideline เป็นแนวทางเป็นกำลังใจแล้วก็ถ้าไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้นนะคะฉะนั้นดูอย่างมีสตินะคะเพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะสำหรับท่านใดที่อยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะกิ่งฟ้าไม่สามารถปรับตัวเองได้นะคะเพราะว่ากิ่งฟ้าเป็นธรรมชาติแบบนี้นะคะคือทำนายแบบนี้เป็นเอกลักษณ์ของกิ่งฟ้ามาหลายปีในการทำนายดวงอยู่แล้วนะคะถ้าท่านใดโอเคกับ normal speed แบบนี้ก็คือไม่ต้องปรับความเร็วความช้าใดๆทั้งสิ้นนะคะให้ฟังต่อเนื่องได้เลยแต่ถ้าท่านใดอยากปรับมันจะมีฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะเรียกว่า playback speed หรือปุ่มปรับความเร็วความช้าสามารถปรับปรับเร็วขึ้นหรือช้าลงได้หมดเลยแล้วแต่เราเลยนะคะตามใจชอบของแต่ละบุคคลกันเลยนะคะอ่ะโอเคเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปการทำนายดวงของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นะคะ เรามาดูดวงในภาพรวมจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์นะคะ ราศีธนูค่ะ Guidance Sustenance Eight of Wands The Star Three of Pentacles Page of Wands Knight of Wands Three of Cups Eight of Pentacles The Tower Five of Pentacles Four of Cups The World and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น King of Cups สำหรับราศีธนูเนี่ยไพ่ขึ้นชัดเจนมากๆว่า จะมีสิ่งดีๆ พลังงานด้านดีๆ หรือคนคอยคุ้มครองเราดีมากๆ เหมือนเป็นหนึ่งว่าผู้ใหญ่เมตตา คนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู มี supporter ที่ดี มีคน support เราดีมากๆแต่ถ้าเราปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดี กิ่งฟ้าจะบอกเสมอทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหมดค่ะ ทุกคนมีเทวดานางฟ้าประจำตัวหมดค่ะ แต่อยู่ที่ว่าใครปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดี มีความตั้งใจเพียรพยายาม ซื่อสัตย์สุจริตนะคะทำในสิ่งที่ถูกต้อง กิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆ พลังงานดีๆจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณดีมากๆเนี่ยเห็นไหมพระพิฆเนศมีพระตรีมูรติรายล้อมเลยพระพรหมพระนารายณ์พระศิวะดีมากๆ แล้วก็พลังงานจะขึ้นในรูปแบบของคำว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างเดิมๆเก่าๆกลับคืนมาหาให้โอกาสใหม่ๆกับเราเหมือนบางคนบอกโอกาสที่เราเคยอยากได้โอกาสตรงนั้นมันหลุดลอยออกไปตรงนี้โอกาสใหม่ๆที่เป็นคล้ายๆลักษณะรูปแบบเดิมอะค่ะกลับคืนมาหรืออาจจะแปลว่าช่วงนี้อาจจะต้องทำงานหลากหลายอย่างคือเอาตรงๆเหมือนงานราษฎร์งานหลวงฉันต้องจัดการหมดเลยหรือว่าต้องจัดการเรื่องส่วนตัวเรื่องการทำงานเรื่องการเงินมันมีหลากหลายอย่างที่เราจะแบบต้อง multitasking สุดๆเลยนะคะหรืออาจจะเป็นได้เหมือนกันว่าช่วงนี้อาจจะแปลว่าคุณอาจจะได้มรดกตกทอดของล้ำค่าของมีค่าหรือบางสิ่งบางอย่างที่สืบทอดตระกูลมาหรือช่วงนี้อาจจะกลับไปเจอครอบครัวหรือว่ารวมกลุ่มกับครอบครัวหรือว่าช่วงนี้อาจจะแปลว่าคุณต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนเยอะหรือว่าต้องอาจจะแปลว่ามี connection เพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ได้หรือได้รู้จักคนเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ดีด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นช่วงนี้มันเหมือนกับว่า คุณทำอะไรก็ตามแต่มีคนเห็นศักยภาพเห็นความสามารถของเราแล้วคุณเองก็ได้โชว์ฝีมือมากยิ่งขึ้นถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะคะแต่ขอให้คุณเองอย่าท้อถอยแล้วก็อย่าขี้เกียจเท่านั้นเลยนะคะรวมถึงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะแปลว่าเจอบททดสอบเจอบทเรียนเจอบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะแบบรู้สึกว่ายากเหลือเกินแต่กิ่งฟ้าเชื่อหนึ่งอย่างว่าคนเราถ้าใช้ความเพียรพยายามความตั้งใจจะผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้แน่นอนเป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะอย่าไปกลัวนะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของการเจริญเติบโตในเรื่องการทำงานหน้าที่หรือว่าเจริญเติบโตในเรื่องการใช้ชีวิตต่างๆของตัวคุณนั่นแหละนะคะเพราะว่าพลังงานขึ้นสิ่งต่างๆดีๆกำลังจะเพิ่มพูนเข้ามาหาตัวคุณอย่างมากเลยนะคะ สำหรับเรื่องการงานแบบเจาะลึกจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Five of Wands The Strength King of Pentacles Ace of Pentacles Nine of Cups เรื่องการงานของคุณดีมากแต่มันอาจจะมีคำเตือนนิดนึงว่าเรามาระวังเรื่องการมีปัญหาการทะเลาะหรือว่ามันอาจจะมีปัญหาที่เราต้องแก้ไขในองค์กรกับคนหมู่มากก็เป็นได้แต่ถ้ามองในแง่ที่ดีคือประชุมเยอะ อาจจะต้องจัดการปัญหาเยอะเท่านั้นเองนะคะแต่สุดท้ายคุณสามารถจัดการทุกอย่างได้อยู่หมัดถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะเป็นผู้หญิงเก่งมากๆสามารถแก้ไขจัดการได้แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่ดูกิ่งฟ้าอยู่ก็จะมีผู้หญิงมาคอยช่วยเหลือหรือนารีอุปถัมภ์นั่นเองนะคะคุณจะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานมากยิ่งขึ้นงานของคุณจะค่อนข้างโคกับเรื่องการเงินเนาะแต่เดี๋ยวกิ่งฟ้าจะทำนายเรื่องการเงินอีกรอบนึงแต่งานของคุณนะคะดวงจะขึ้นเงินของคุณก็จะดวงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันมีคน back up คอยสนับสนุนคุณดีม มากๆจริงๆ ช่วงนี้เลยบอกว่าการงานของคุณราบรื่นราบเรียบ อุปสรรคปัญหาจะน้อยลง หรือถ้ามีก็จะผ่านพ้นไปได้ไวยิ่งขึ้น แล้วก็บางท่านอาจจะต้องกลับไปทำงานสายงานเดิม หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างเดิมๆเก่าๆที่เราต้องสืบทอด หรือว่าต้องเรียนรู้ หรือเรียนรู้งานเก่าจากคนอื่นมา แล้วเราเองอาจจะต้องเอามาทำเอง หรือว่าอาจจะแปลว่าต้องสืบทอดในเชิงคำว่าธุรกิจจากครอบครัวมาก็เป็นได้นะคะ และไพ่ขึ้นการชโลมใจหมายถึงว่าอะไร ช่วงนี้คุณจะสบายใจมากขึ้นในการทำงาน และการรู้สึกเบาใจ หรือว่ามันราบรื่นราบเรียบ หรือว่ามีคนช่วยเหลือมันเลยทำให้รู้สึกเบายิ่งขึ้นนะคะ แต่มันอาจจะมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่เราต้องรีบทำรีบจัดการ หรือรีบวางแผนให้ดี แต่คุณสามารถจัดการได้ และไพ่ขึ้นดวงสมพงษ์คุณอาจจะเจองานที่ใช่ หรือเจอโปรเจกต์หรือว่าเจอแรงบันดาลใจ เจอแรงฮึดสู้อะไรบางอย่างในการทำงานในช่วงนี้ ฉะนั้นการทำงานของคุณดวงขึ้นมากๆราศีธนู ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะคะ ฉะนั้นขยันหมั่นเพียรต่อไป แล้วคุณจะเจอสิ่งดีๆแน่นอนสำหรับเรื่องการเรียนการศึกษาก็ดีเช่นเดียวกันขอเปิดใบเดียวนะคะ เพราะว่าเรื่องการเรียนมันดีตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ถ้าเราตั้งใจเพียรพยายามหรืออยากจะไปเรียนต่อเรียนเพิ่มเรียนเสริม เรียนเพื่อต่อยอดทางธุรกิจ เรียนเพื่อต่อปริญญาต่างๆ เรียนเป็นงานอดิเรกช่วงนี้เรื่องการเรียนของคุณดี ทั้งเงินพร้อมใจพร้อมเวลาพร้อมเรียนได้เลย ดีมากๆค่ะ เรื่องการเรียนดวงขึ้นสำหรับในเรื่องของการเงินค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ Two of Swords Ten of Wands Seven of Cups Nine of Wands Seven of Pentacles The Wheel of Fortune การเงินของคุณถือว่าใช้ได้นะคะ กิ่งฟ้าถึงบอกว่ามันโคกับเรื่องการงานของคุณ คุณยิ่งได้งานมากเท่าไหร่ บางคนอาจจะได้โบนัส หรือว่าได้เงินพิเศษได้ค่าคอมมิชชั่น หรือยิ่งทำงานมากเท่าไหร่ บางคนอาจจะได้ยิ่งค่าตอบแทนมากเท่านั้นนะคะบางคนอาจจะต้องทำงาน overtime นะคะ โอ ที ต่างๆก็ได้นะคะ แต่การเงินของคุณอาจจะมามากกว่าหนึ่งช่องทาง หรืออาจจะมีช่องทางในการทำเงินมากขึ้น หรือคุณอาจจะทำอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มก็เป็นได้ หรือขยายกิจการขยายสาขาก็ทำได้นะคะ บางคนอาจจะได้เงินมาจากบ้านรถที่ดิน หรือมีโอกาสได้มา หรือขายได้ปล่อยเช่าได้ หรือบางคนอาจจะได้จากผลผลิตที่เราลงทุนลงแรงออกไปนะคะเราเอาเราเองอาจจะแบบเหมือนเป็นหนึ่งว่าลงทุนอะไรบางอย่างไป แล้วรอผลกำไรที่จะตามมา ตอนนี้ผลกำไรของคุณกำลังจะเข้ามาดีมากๆ แต่การใช้เงินของคุณเนี่ย คุณใช้เงินเก่งนิดนึงนะ คุณเหมือนอยากได้นู่นอยากได้นี่กิเลสเยอะ ฉะนั้นเรามาระวังกิเลสของเราจะทำให้เราเสียเงินเยอะในช่วงนี้ มันไม่ได้มาจากหนี้สินต่างๆ แต่มาจากสิ่งที่เราอยากได้อยากมีมากขึ้นนั่นเอง ต้องระมัดระวังนะคะ การเงินของคุณอีกหนึ่งอย่างที่กิ่งฟ้าเห็น ถ้าเราปฏิบัติดีกระทำในสิ่งที่ดีไพ่ขึ้นพ่อแก่นะคะ เหมือนกับว่าเราจะได้เงินมาแบบฟลุกๆ หรือว่ามีโอกาสนะคะที่ได้เงินมาจากผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ หรือว่าลูกค้าเรานั่นแหละนะคะ มาซื้อผลิตภัณฑ์อะไรจากเรา หรือว่าผู้ใหญ่เมตตาอาจจะเพิ่มเงินเดือน หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของคำว่าได้ตำแหน่งสูงขึ้นก็เป็นได้ หรือได้งานที่ดีมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นเป็นเป็นคำว่าถ้าที่ผ่านมาการเงินของคุณไม่ค่อยโอเค ก็จะกลับกลายเป็นดีขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะสำหรับในเรื่องของความรักคนโสดสนิทนะคะ เป็นยังไงบ้าง Ten of Cups, Three of Wands, Page of Pentacles, Three of Swords นะคะ แล้วก็ Justice ต้องบอกตรงๆนะ ช่วงนี้โสดเราดีกว่านะคะ แต่บางคนบอกว่าก็อยากมีคู่ค่ะอาจารย์ อ่ะ วัยรุ่นใหม่เดือนหน้า แต่ถ้าถามว่ามันจะมีเข้ามาไหม ต้องระวังมากๆ อันนี้คำเตือนนะ ระวังคนที่มีเจ้าของจะเข้ามา ฉะนั้นเลยบอกอย่าหาทำนะคะ โสดไปก่อนในช่วงนี้นะคะ ส่วนอีกเดือนนึงไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลุ้นเดือนหน้าว่าสามารถมีคู่ได้ไหม แต่ถามว่าถ้าบางคนบอกว่า เอ้ย แบบว่าถ้าสมมติเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง มันจะมีเข้ามา อาจจะมีเข้ามา อาจจะมี แต่ดวงจะไม่ค่อยได้เด่นในเรื่องความรัก จะไปเด่นเรื่องงาน กับเรื่องเรียนและเรื่องเงินมากๆ บอกเสมอไม่มีงานไม่มีเงินลำบากนะจ๊ะ ถ้าหน้างานเงินมา เดี๋ยวความรักมันก็มาของมันเองในอนาคตค่ะ ฉะนั้นช่วงนี้เลยบอกว่าอาจจะต้องพักหัวใจไปก่อน หรือถ้ามองอีกมุมนึง ถ้าบางคนบอกว่าเอออยากมีจริงๆ จะมีคนเข้ามาไหม ก็ต้องสแกนคนดีๆ คือดูคนนานๆนิดนึง เพราะว่ามันมีทั้งคนที่โอเค หรืออาจจะมีคนที่แบบ มาแบบหลอกลวงเราอะคือต้องระวังนิดนึงเจ้ากรรมนายเวรหรือคนที่มีเจ้าของมันจะเข้ามาต้องระวังให้มากเท่านั้นเองในช่วงนี้นะคะแต่ถ้ามองอีกแง่มุมนึงอาจจะมีคนเดิมๆคนเก่าๆคนที่เราเคยรู้จักได้กลับมาพูดคุยกันอีกรอบนึงก็เป็นได้เหมือนกัน สำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนจะชัดเจนไหมไพ่ยังขึ้นไม่ค่อยชัดเจนเพราะไพ่ยังขึ้นว่าการตัดสินใจยังตัดสินใจไม่ได้เอาเป็นว่าถ้าคุยกันมาสักระยะหนึ่งรู้สึกว่ามันไม่ใช่เดี๋ยวก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะอาจจะเจอคนที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมในอนาคตว่าไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้คนที่คุณคุยอยู่แล้วแบบไม่สามารถให้สถานะเราได้หรือเราก็ไม่รู้สึกอะไรกับเขามากมายอย่างเงี้ยมันก็ยังจะไม่ไม่ชัดเจนคลุมเครือหรือว่ามันมีการแบบ บางทีบางครั้งตัดสินใจผิดพลาดได้หรือว่ามันยังอยู่ในเรื่องเรื่องของการตัดสินใจอยู่ในช่วงนี้นะคะแต่เอาเป็นว่าคุณจะเจอคนใหม่ๆที่ดีมากขึ้นในอนาคตแน่นอนนะคะ สำหรับ คนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะบอกว่าความรักของคุณถือว่าโอเคมากๆเข้าใจกันดีมากๆความรักดีมาก The Sun ขึ้นมาด้วย Queen of Wands ขึ้นมานะคะแต่มันอาจจะมีความคิดไม่จากตัวเราหรือตัวเขาอาจจะคิดถึงความหลังหรือครั้งเดิมๆครั้งเก่าๆหรืออะไรบางอย่างอ่ะแต่ถ้ามองในแง่มุมดีมันแปลว่าคุณทั้งสองคนอาจจะไประลึกความหลังนะด้วยกัน เอ้ยเราเคยมาคุยกันที่นี่เคยมาแบบขอเป็นแฟนที่นี่อะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยหรือว่าอาจจะกลับไปเที่ยวในสถานที่เก่าๆที่เคยเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะในช่วงนี้แต่จริงๆนะรักกันดีปกติดีค่ะไม่มีปัญหากันเท่าไหร่นะคะอ่าแล้วก็เออแต่มันก็จะมีคำเตือนนิดนึงนิดเดียวนะคะมันไม่ใช่ว่าทุกคู่หรือทุกคนจะต้องเจออาจจะมีความรักครั้งเก่าๆกลับมาจากฝ่ายเราหรือฝ่ายแฟนของเราต้องระวังนิดนึงเท่านั้นเองแต่ถ้าเรารักกันดีกับแฟนจับมือกันแน่นพอไม่ว่าใครจะเข้ามาหน้าไหนก็ทำอะไรคู่ของคุณหรือความรักของคุณไม่ได้เพราะคุณมีเกราะ กำแพงที่ป้องกันแข็งแรงในเรื่องความรักนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างช่วงนี้สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าคุณทั้งสองคนเอาตรงนะมีปัญหากันแค่ไหนก็ยังเลิกลากันไม่ได้นะคะยังไงต้องไปต่อแต่ไพ่มันก็จะขึ้นว่าต้องระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งในเดือนนี้เยอะนิดหนึ่งนะคะแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ให้อภัยกันหรือกลับมาเข้าใจกันนั่นแหละฉะนั้นเลยบอกว่าถ้าเรารู้แล้วเออต้องเกิดการทะเลาะกันนิดหนึ่งเราต้องเป็นมนุษย์เหนือดวง ถ้าเกิดโกรธกันหรือว่าโมโหอะไรใส่กันพยายามเงียบนิดนึงหรือว่าให้เวลา space แป๊บนึงแล้วค่อยคุยกันนะคะเว้น space ก่อนเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองนะ ถัดไปสำหรับ เรื่องสุขภาพนะคะเป็นยังไงบ้าง สุขภาพเนี่ยไพ่ จริงๆไพ่ไม่ได้ขึ้นอะไรที่มันแบบเตือนน่ากลัวนะแต่มันจะเป็นเตือนในเรื่องสุขภาพของระบบฮอร์โมนโดยเฉพาะคุณผู้หญิงระบบฮอร์โมนนะคะหรือว่าระบบเลือดนะคะะถ้าคุณผู้หญิงผู้ชายก็เรื่องระวังเลือดความดันต่างๆนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของ การที่ทำงาน overload ทำงานเยอะเกินไปหรือพักผ่อนไม่เพียงพอให้ระวังนิดนึงด้วยละกัน แล้วก็ระวัง เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางนิดนึงด้วยละกันนะคะอุบัติเหตุเล็กๆอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะแต่เด็กกิ่งฟ้าจะให้วิธีการทำบุญในการแก้เคล็ดไปด้วยนะคะเรื่องการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอทำบุญกับคนที่มีพระคุณหรือพระในบ้านก่อนพระในบ้านที่กิ่งฟ้าหมายถึงคือพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายหรือครูบาอาจารย์หรือคนที่มีพระคุณต่อเราก่อนนะคะถ้าเขาดีกับเราให้ดีกับพวกเขากลับแต่กิ่งฟ้าเข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมอาจจะเจอคนที่มีพระคุณที่ดีกับคนที่อาจจะไม่โอเคเอาเป็นว่าเราทำกับคนที่ดีถ้าคนที่อาจจะไม่โอเคก็ทำเท่าที่เราไหวอะโดยที่เราไม่เดือดร้อนและไม่ฝืนใจตัวเรากิ่งฟ้าบอกเสมอเอ่อกิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแต่ถ้าเราเจอคนที่มีพระคุณที่ดีมากๆอย่างเช่นกิ่งฟ้าจะเต็มที่กับพ่อแม่มากเพราะพ่อแม่ดีกับกิ่งฟ้าแค่นั้นเลยนะคะก็เต็มที่กับพวกท่านนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญอ่ะการทำบุญทำได้ทุกรูปแบบเลยแล้วแต่เราแต่กิ่งฟ้าจะพูดเพิ่มเติมจากพลังงานไพ่ว่าเดือนนี้คุณราศีธนูเนี่ยทำบุญกับอะไรแล้วดีอันดับแรกนะคะในการแก้เคล็ดเรื่องสุขภาพไปทำบุญบริจาคเลือดถ้าบริจาคเลือดไม่ได้ทำบุญวัดพระบาทน้ำพุหรือทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์หรือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลทุกชนิดผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้ป่วยโรคมะเร็งหรือว่าอะไรเงี้ย หรือว่าผู้ป่วยเป็นผู้ป่วยยากไร้ต่างๆก็จะยิ่งดีแล้วก็ทำบุญอะไรนะคะที่อาจจะเกี่ยวกับ บ้านพักคนชราได้จะยิ่งดีนะคะไปบริจาคสิ่งของต่างๆก็ได้แต่จริงๆกิ่งฟ้าอยากให้เน้นพวกโรงพยาบาลต่างๆนะคะอุปกรณ์การแพทย์หรือว่าโรงพยาบาลหรือบริจาคเลือดอะไรพวกนี้จะยิ่งดีต่อตัวคุณใครทำคนนั้นก็ได้แล้วก็การสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าจะแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านสัก เก้าถึงสามสิบ จบต่อวันได้นะคะแล้วก็ หมั่นนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละสาม สามถึงเจ็ด นาทีจะยิ่งดีต่อชาวราศีธนูใครทำคนนั้นก็ได้อย่างที่กิ่งฟ้าบอกนะคะ อขอให้คุณมีสติทุกย่างก้าวแล้วก็ขอให้คุณเองเจอแต่สิ่งดีๆตามพลังงานไพ่อะไรที่กิ่งฟ้าเตือนก็ขอให้เรามาระวังเท่านั้นเองนะคะจะดีไม่ดีก็อยู่ที่ตัวเราในการปฏิบัติตัวนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยนะคะขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะเดี๋ยวเพียงให้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ